สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็สำหรับเช้าวันนี้ถือว่าเริ่มแล้วนะครับเป็นวันที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับอากาศแปรปรวนตอนบนของประเทศและก็ทางด้านภาคใต้ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศฉบับล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับเป็นฉบับที่ 7 นะครับ ก็เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับมาดูประกาศฉบับล่าสุดวันนี้นะครับ ในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก จะมีสภาพอากาศแปรปรวนโดยมีฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งระมัดระวังสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทั้งนี้สาเหตุนะครับเกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จากประเทศเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ ภาคใต้ประกอบไปด้วย 1 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2 ชุมพร 3 สุราษฎร์ธานี 4 นครศรีธรรมราช 5 พัทลุง 6 สงขลา 7 ระนอง 8 พังงา 9 กระบี่ 10 ปัตตานี และก็ 11 นราธิวาส ก็จะเป็นครอบคลุมในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกทั้งหมด แล้วก็วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 พรุ่งนี้ ประกอบไปด้วย 1 จังหวัดเพชรบุรี 2 ประจวบคีรีขันธ์ 3 ชุมพร 4 สุราษฎร์ธานี 5 นครศรีธรรมราช 6 พัทลุง 7 สงขลา 8 ระนอง 9 พังงา 10 กระบี่ 11 ภูเก็ต 12 ตรัง และก็ 13 จังหวัดสตูล แล้วก็ในช่วงวันที่ 10วันที่ 25 ในช่วงวันที่ 25 ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกระโชกแรงตามประกาศล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ในวันนี้วันแรก จังหวัดที่เป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก กรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากกว่าตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ประกอบไปด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ก็คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมด เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก แล้วก็ถ้าดูโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนในช่วงวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ถึงวันอังคารที่ 25 นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านโซนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เตรียมรับฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง แล้วก็สงขลา รวมทั้งปัตตานี นราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดที่เป็นพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในขณะเดียวกันภาคเหนือ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา และก็ลำพูนลำปาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ แล้วก็ต่อเนื่องมายังเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครราชสีมาบางส่วน นี่คือคาดการณ์พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตรงนี้เป็นโมเดลของ ECMWF นะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ในขณะเดียวกันทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบนก็มีประกาศแจ้งเตือน จาก ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ 68 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกบางแห่ง แล้วก็ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น กำลังแรงถึงปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ก็คือโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนเนี่ย เฝ้าระวัง ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรง ให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงรวมทั้งระมัดระวังรักษาสุขภาพ ช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ในส่วนของอุตุทางด้านตะวันตกก็แจ้งเตือนมาเช่นเดียวกันนะครับ อุตุ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็แจ้งเตือนมา มาดูโมเดลล่าสุดจาก ECMWF ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำข้อมูลไว้นะครับ มาดู ในช่วงวันนี้วันแรกพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังหนักก็คือเป็นโซนทางด้านภาคใต้ฝั่ง ตะวัน ออก ไล่มาตั้งแต่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี จนถึงนราธิวาสฝั่งนี้ต้องเฝ้าระวัง ฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังอาจจะเกิดน้ำท่วม ซึ่งก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆหลายพื้นที่ก็เริ่มมีฝนเข้ามา ส่วนทางด้านภาคอื่นก็จะเป็นภาคกลางนะครับ ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ มาทางด้านตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด แล้วก็อีสานบางส่วน อีสานตอนใต้เป็นนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีบางส่วน ในขณะเดียวกันทางด้านภาคเหนือก็จะเป็นทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อน แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็เชียงรายบางส่วน รวมทั้งจังหวัดตากบางส่วน นี่คือในวันที่ 23 กุมภาพันธ์วันแรกก็คือวันนี้ที่จะต้องเฝ้าระวัง ไปดูวันที่ 2 ก็คือวันที่ 24 วันจันทร์ที่ 24 วันนี้จะเริ่มมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตีเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ภาคเหนือ ก็เตรียมรับมืออากาศแปรปรวน อาจจะมี ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกแล้วก็เกิดฟ้าผ่าได้ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะเดียวกันภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่อง ภาคใต้นี่ครอบคลุมเกือบทั้งหมดเลยถ้าดูในส่วนของสีเข้มตรงนี้มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนัก ประกอบไปด้วยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พัทลุง นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ครอบคลุมหมด แล้วก็อาจจะครอบคลุมมาถึงระนองฝั่งนี้นี่คือวันที่ 24 นะครับ วันจันทร์ ส่วนภาคอื่นก็ขึ้นมาถึงราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก แล้วก็รอยต่อเหนือตอนล่าง กลางตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดลพบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร แล้วก็เฉียงลงมาที่ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา ชัยภูมิ แล้วก็มุกดาหาร อาจจะถึงยโสธรโซนนี้ นี่คือในช่วงวันที่ 24 ส่วนภาคเหนือจะมีความแปรปรวนของอากาศ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน บางส่วน นี่คือโมเดลในช่วงวัน ที่ 24 เป็นวันจันทร์ ภาคใต้นี่ต้องเรียกว่าเตรียมรับมือฝนตกหนักต่อเนื่อง เนื่องจาก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่จะมีกำลังแรงนะครับ เนื่องจาก มีในส่วนของอากาศหนาวเย็นลงมาปะทะข้างล่างนะครับ ไล่ลมฝั่งนี้มี มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น พอช่วงวันที่ 25 วันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ ตรงนี้เน้น เนื้อโซนอีสานตอนบนนะครับรอยต่ออีสานตอนบนกับภาคเหนือ ตรงนี้ สีเข้มจังหวัดบึงกาฬอุดรธานี หนองคาย สกลนคร นครพนม จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็เฉียงลงมาด้านล่างจะเป็นขอนแก่นบางส่วน แล้วก็มาเพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์โซนนี้นะครับ แล้วก็เฉียงมาจนถึงทางด้านจังหวัดตากฝั่งนี้ แล้วก็ภาคเหนือด้านบนก็จะมีความแปรปรวนของอากาศสูง ตรงนี้จะมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามาทำให้ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เฝ้าระวังในส่วนของอากาศแปรปรวน อาจจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตก ที่สำคัญก็คือเฝ้าระวังในส่วนของการเกิดฟ้าผ่าด้วยนะครับ ส่วนภาคกลางตรงนี้จะเป็นทางด้าน กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม จนเฉียงขึ้นมาสิงห์บุรี ชัยนาท อ่างทอง สระบุรี ลพบุรีนะครับ ขึ้นไปถึงเพชรบูรณ์ ภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตรงนี้จะเป็นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล แล้วก็สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสทั้งหมด นี่คือในช่วงวันที่ 25 นะครับ อาจจะต่อเนื่องถึงวันที่ 26 ในส่วนของภาคใต้ แต่พอช่วงวันที่ 26 ก็จะเริ่มหายไป ก็จะเป็นช่วง 3 วันที่ต้องเฝ้าระวังหนัก วันแรกเน้นทางด้านภาคใต้ กับทางด้านตะวันออกบางส่วน ส่วนวันที่ 2 นี่จะเน้นภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคเหนือ อีสานนี่เน้นตอนบน แล้วก็ภาคเหนือก็จะเน้นทางด้านตอนบน พอช่วงวันที่ 25 วันอังคาร 25 ยังคงเป็นภาคใต้ทั้งหมด เน้นฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงแปรปรวนสูงมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามา พอเรามาดูโมเดลจาก ECM WF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลาง ล่าสุดวันนี้นะครับ โดยเดี๋ยวเราไล่ไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ ทางด้านภาคใต้นี่นะครับ โซนฝั่งอ่าวไทยทั้งหมด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ทางด้านพิษณุโลก อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร ในช่วงเช้าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง พอไปดูช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้บ่ายโมงประมาณเที่ยงนะครับ ดูเวลาประมาณเที่ยง ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคใต้ทั้งหมด ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง และก็ฝนตกหนัก นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ส่วนทางด้านตอนบนก็ยังไม่มีในวันแรกนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไปดูช่วงบ่ายช่วงบ่ายนี่เริ่มมาแล้วช่วงบ่ายหัวค่ำบ่ายแก่ๆทางด้าน จังหวัด เชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปาง จังหวัดตาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ชลบุรี พัทยาระยอง แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนตกหนัก ไปดูช่วงกลางคืน คืนวันอาทิตย์ ต่อเนื่องเช้าวันจันทร์ เริ่มมีในส่วนของ ฝั่งตะวันออกสระแก้ว จันทบุรีตราด แล้วก็อีสานใต้บางส่วน ส่วนภาคใต้ก็ยังเป็นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลายะลานราธิวาส ภาคเหนือเชียงราย เริ่มมีคลื่นกระแสลมตะวันตกตีเข้ามาในวันที่2ครับก็คือวันที่ 24 พอช่วงดึกๆ ช่วงเที่ยงคืน นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็ทางด้านจันทบุรีสระแก้ว สุรินทร์ ปราจีนบุรี เชียงราย พอเช้าวันจันทร์ที่ 24 สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็นครราชสีมาเชียงใหม่ นี่คือในช่วงวันจันทร์ที่ 24 นะครับ พอช่วงประมาณเที่ยงของวันจันทร์ที่ 24 ยังคงเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมาก ดูตรงนี้ช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ 24 นี้ภาคใต้นี้หนักนะครับ 3 วัน 3 คืนยังมีฝนตกตลอดเลย โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีโอกาสสูงที่จะเกิดน้ำท่วมได้นะครับ ต้องระวังในส่วนของน้ำท่วมภาคใต้ แล้วก็ฝั่งนครศรีธรรมราช ตรงนี้รอยต่อลพบุรีสระบุรี นครศรีธรรมราช พระนครศรีอยุธยา ภาคเหนือก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็เชียงราย จันทร์24 แล้วก็ไปดูช่วงหัวค่ำของวันจันทร์ที่ 24 ช่วงค่ำหัวค่ำก่อนนะครับ ก็จะเป็นภาคเหนือเริ่มมีคลื่นลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามามากขึ้น ภาคเหนือจะเป็นเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย แล้วก็ภาคใต้ยังคงเป็นจุดเดิมก็คือฝั่งที่เป็นอ่าวไทย ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมด มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานี นี่คือในช่วง หัวค่ำมาดูช่วงดึกๆนะครับ เริ่มมีกระแสลมตะวันตกตีมามากขึ้น แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางมีโอกาสนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ยังคงต่อเนื่อง ทั้งหมดเลยโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ ในประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็พอช่วงเช้า วันจันทร์ ก็เริ่มจะมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตรงนี้เพชรบูรณ์ลพบุรี สระบุรี ชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ แล้วก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ส่วนภาคใต้ยังต่อเนื่อง ฝั่งอ่าวไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็แช่ยาว 3 วัน 3 คืน หลังจากนั้นพอช่วงเช้าสายๆของวันอังคารที่ 25 ก็จะเป็นโซนทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนไล่ลงมาจนถึงภาคกลางนะครับเนี่ยอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น อุบลราชธานีเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกาฬสินธุ์มุกดาหารทั้งหมดมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝั่งนี้จะเป็นชุมพร ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากในช่วงนี้ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ จนกระทั่งถึงพอบ่ายก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะอีสานตอนบน ทั้งหมดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ มาถึงเพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์นครสวรรค์ อุทัยธานี พิจิตร กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้นี้ด้านล่างนี้ทั้งหมดนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้ จนกระทั่งถึงช่วง เย็นของวันที่ 25 ก็ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบน อีสานตอนบนนี้รับเน้นๆนะครับ ในช่วงวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็ภาคใต้รับเน้นๆตั้งแต่วันนี้นะครับ 23 จนถึง 25 โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงช่วงกลางคืนอีสานตอนบนก็ยังแช่อยู่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่อง เป็นข้อมูลอัปเดตท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนล่าง แล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ใต้ฝั่งตะวันออก แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ